มาค่ะที่รักวันนี้นะคะ มีคนนะคะสนใจธุรกิจคอมมอนกับแป้งนะคะ แล้วก็มีคนนะคะกลัวนะคะว่าเอ้ยมันจะเป็นมันนี่เกมหรือเปล่า เป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่านะคะ วันนี้นะคะแป้งก็จะมาให้ทุกคนนะคะทำความเข้าใจนะคะ แชร์ลูกโซ่นะคะกับธุรกิจเครือข่ายที่ถูกต้องตามกฎหมายแตกต่างกันยังไงนะคะที่รักทุกคน เรานะคะมารู้จักกับแชร์ลูกโซ่ก่อนนะคะว่าแชร์ลูกโซ่นะคะก็คือเป็นธุรกิจที่ เปิดขึ้นมานะคะเพื่อที่จะระดมทุนนะคะ หลายๆบริษัทนะคะก็จะเปิดขึ้นมายังไม่นานที่มาที่ไปของรายได้เนี่ยก็จะไม่เห็นชัดเจนนะคะว่า เอารายได้จากตรงไหนมาจ่ายให้กับคนที่มาร่วมลงทุนนะคะและส่วนมากเนี่ยก็จะไม่มีสินค้านะคะก็คือจะเน้นไปในเรื่องของการเอาเงินมาลงทุนนะคะยิ่งใครลงเยอะๆก็ยิ่งจะได้ ผลตอบแทนเยอะๆเหมือนกับว่า แทบไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะแต่จะมีรายได้กลับมาให้เรานะคะ หรือบางอย่างก็คือจะให้เรา ทำโน่นทำนี่นิดๆหน่อยๆแบบนี้ค่ะก็จะมีรายได้มีปันผลกลับมาให้เราค่อนข้างจะสูงนะคะแล้วก็ใครที่ลงเยอะนะเราก็ยิ่งจะได้เยอะนะคะซึ่งมีความเสี่ยงมากๆเลยนะคะ ลงทุนเยอะก็ยิ่งได้เยอะมันก็จะทำให้คนเนี่ยยิ่งมีความโลภมีความอยากได้ก็เอาเงินมาลงเยอะๆแบบนี้ค่ะนะคะที่มาที่ไปของรายได้ก็ไม่ชัดเจนนะคะพวกนี้เนี่ยเขาเรียกว่าผิดกฎหมายนะคะที่รักทุกคนเสี่ยงเอาขาข้างหนึ่งไปอยู่ในคุกนะคะเขาเรียกว่าเป็น Money Game นะเกมการเงินหรือแชร์ลูกโซ่นั่นเองนะคะหลายๆคนก็เสียรถเสียบ้านมีหนี้สินเยอะแยะมากมายนะคะซึ่งตัวแป้งเองก็เคยนะคะเคยเข้าไปร่วมลงทุนแบบนั้นแต่ว่า ด้วยความที่เราไม่รู้ว่ามันคือ Money Game มันคือแชร์ลูกโซ่นะคะแต่พอแป้งรู้แล้วมันก็ทำให้เรามีประสบการณ์นะคะ ในการแยกแยะออกว่าแบบไหนที่เป็นแชร์ลูกโซ่แบบไหนที่เป็น Money Game นะคะแบบไหนที่มีเสี่ยงความเสี่ยงกับการผิดกฎหมายและธุรกิจพวกนี้ค่ะมันจะอยู่ได้ไม่นานนะคะมันจะแบบเขาเรียกว่ามันไปต่อไม่ได้หรือเจ้าของบริษัทเองนะคะเขาก็จะถึงเวลาที่เขาพอแล้วพอใจแล้วเขาก็จะปิดบริษัทนี้นั่นเองนะคะทำให้คนที่ไปชวนเพื่อนมาลงทุนเนี่ยเสี่ยงนะคะถ้ามีหลักฐานการที่เราไปโน้มน้าวเขาให้เขามาลงทุนเนี่ยค่ะแล้วคนที่ลงทุนเกิดความเสียหายเขาสามารถแจ้งความดำเนินคดีกับเราได้นะกรณีที่เราไปหลอกลวงเขาแต่ถ้าเกิดวันนั้นนะคะเราไม่รู้เนาะเราก็คือผู้เสียหายเหมือนกันเราก็ต้องไปสู้คดีกันนะคะเอาความจริงไปต่อสู้กันซึ่งมันอันตรายมากๆเลยนะคะที่รักทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแป้งมั่นใจว่านี่คือ Money Game หรือแชร์ลูกโซ่แป้งจะ หลีกเลี่ยงเลยค่ะนะคะแป้งก็จะไม่เข้าไปยุ่งเลยหรือแม้ถ้าเกิดเข้าไปศึกษาดูแล้วมันไม่ใช่แนวทางของเราอะค่ะแป้งก็จะเอาตัวเองออกมาเนาะ หรือแม้กระทั่งว่านะคะบริษัทที่ดีถูกต้องถูกกฎหมายมีสินค้านะคะมีการทำธุรกิจ ระบบเครือข่ายจริงๆแต่นะคะก็มีคนที่นะหัวหมอนะคะเขาเรียกว่าหัวหมอฉลาดนะคะก็ไปทำเป็นมันนี่เกมได้นะทุกคนนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยบริษัทจะไม่รู้เรื่องนะคะแต่ว่าคนที่เขาไปโน้มน้าวนะคะเขาก็จะไปเล่นกันเองไปโน้มน้าวกันเองแล้วก็ระดมทุนให้คนลงเยอะๆก็เกิดความเสียหายได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าวันนี้ค่ะมันไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะทำอะไรมันสำคัญว่าคุณกำลังเดินตามใครต่างหากวันนี้ค่ะถ้าเราไปเดินตามคนที่เขาแบบเห็นแก่ได้เห็นแก่เงินไม่มีคุณธรรมนะคะ หลอกลวงผู้คนแบบนี้ค่ะเราก็จะพลาดนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะการที่เราจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็ต้องดูว่าเราไปทำกับใครแล้วคนนั้นนะคะเขาเป็นคนดีหรือเปล่าเขามีคุณธรรมหรือเปล่าเขาเป็นผู้ให้หรือเปล่าแบบนี้นะคะตัวแป้งเองก็เหมือนกันนะคะก็เคยพลาดที่ไปทำธุรกิจเกี่ยวกับผิดกฎหมายโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะก็เสี่ยงมากๆเหมือนกันนะคะแล้วก็ไปทำกับคนที่เขาแบบ เขาเรียกว่าเห็นแก่เงินเห็นแก่ได้ไม่ได้ทำธุรกิจเพื่อคนอื่นจริงๆแบบนี้ค่ะนะคะแต่วันนี้ค่ะธุรกิจเครือข่ายที่ถูกต้องตามกฎหมายก็มีเยอะมากๆเลยนะคะแต่ทีเนี้ยเราก็มาดูว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่านะคะวันนี้ค่ะ ธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะจะต้องเป็นธุรกิจที่มีสินค้าให้กับเราเมื่อเราลงทุนไปนะคะ เราลงทุนไปเท่าไหร่เราก็จะต้องได้สินค้ากลับมาเท่านั้นยกตัวอย่างเหมือนวันนี้ค่ะแป้งตัดสินใจทำธุรกิจคอมมอนนะคะแป้งลงเงินไปเท่าไหร่แป้งก็ได้สินค้ามาตามจำนวนเงินที่เราลงไปไม่ว่าจะเริ่มต้น500พันหลักพันหลักหมื่นก็แล้วแต่นะคะเราจะไม่มีความเสี่ยง ไม่ขาดทุนนะคะเราจะได้ทุนคืนตั้งแต่วันแรกที่เราตัดสินใจลงทุนทำธุรกิจนะคะ นี่คือธุรกิจเครือข่ายที่ถูกต้องแล้วก็จะต้องมีสคบรองรับนะคะมี สัญลักษณ์นะคะในเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคนั่นเองนะคะซึ่งคอมมอนนะคะก็มีสคบรองรับนะคะสมาคมคุ้มครองผู้บริโภคเราก็ทำได้อย่างสบายใจนะคะแผนธุรกิจเนี่ยจะเป็นแผนที่ไม่เอารัดเอาเปรียบสมาชิกนะคะเป็นแผนที่จ่ายตามจริงนะคะใครทำงานมากก็มีรายได้ตอบแทนมามากใครทำน้อยก็ได้น้อยนะใครไม่ทำเลยเนี่ยก็ยังมีรายได้กลับมาในเรื่องของการที่เราซื้อใช้เองนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้แป้งก็เลือกธุรกิจของคอมมอนนะคะเป็นธุรกิจที่ 1เลยนะถูกต้องตามกฎหมายนะคะและก็2เนี่ยมีสินค้าที่หลากหลายครอบคลุมทุกประเภทเป็นสินค้าที่เราเนี่ยจำเป็นต้องกินต้องใช้อยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นสบู่แชมพูยาสีฟันของใช้ในครัวเรือนนะคะน้ำยาล้างถ้วยน้ำปลาร้าแบบนี้นะคะมีข้าวเปียกก๋วยจั๊บยวนด้วยนะคะซึ่งมันเป็นสินค้าที่เราเนี่ยจำเป็นต้องใช้ใช้แล้วหมดไปนะคะมีการซื้อซ้ำมีการหมุนเวียนแบบนี้ค่ะตลาดมันจะไม่ตันตลาดมันจะโตนะคะเมื่อเราเป็นผู้บริโภคนะคะเราก็สามารถที่จะซื้อกินซื้อใช้เพราะว่า ถ้าเราไม่ซื้อกับคอมมอนค่ะที่รักทุกคนเราก็ต้องไปซื้อท้องตลาดไปซื้อร้านสะดวกซื้อไปซื้อตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปอยู่แล้วถูกไหมคะซึ่งที่ผ่านมานะเราอายุเท่าไหร่แล้วนะคะแล้วเราเนี่ย ซื้อกินซื้อใช้มาตั้งแต่อายุเท่าไหร่แล้วมันเป็นเงินเท่าไหร่แล้วเนาะบางครอบครัวค่ะเป็นครอบครัวใหญ่เนาะเดือนหนึ่งเนี่ยไปช้อปปิ้งไปซื้อของกินของใช้เนี่ยค่ะไม่ต่ำกว่าเดือนละ 3,000 ถึง 5,000 บาทต่อเดือนแล้วลองเอา ยอดตรงนั้นนะคะที่เราทุกคนมาคำนวณกับอายุเราอะค่ะมันเป็นเงินเท่าไหร่มันบอกเลยว่ามันเป็นเงินหลักหลายหมื่นหรือหลักแสนเลยก็ว่าได้นะคะแล้ววันนี้ค่ะเราไม่ได้ซื้อกินซื้อใช้แค่คนเดียวถูกไหมคะเรายังมีคนที่เรารักเพื่อนญาติพี่น้องเยอะแยะมากมายที่เขาต้องจ่ายไปแล้วเขาไม่เคยได้อะไรกลับคืนมาแต่วันนี้ค่ะที่รักทุกคน เรามาซื้อในระบบคอมมอนเราทุกคนจะมีรายได้กลับคืนมาซึ่งเป็นรายได้ที่ทุกคนได้ร่วมกันหมดเลยนะคะเมื่อมียอดนะคะขายทั่วโลกนะคะบริษัทก็จะคำนวณเป็นออเซลปันผลให้กับเราทุกรหัสถึงแม้ว่าเราไม่ได้ทำธุรกิจแต่เราแค่เปิดรหัสซื้อกินซื้อใช้ในครอบครัวของเราแค่นี้ค่ะเราก็มีรายได้กลับมาแล้วทุกคนว่ามันสุดยอดไหมคะแบบนี้แต่เราจะมีรายได้มากกว่านั้นนะคะก็ต่อเมื่อนะเรานะคะใช้ดีแล้วไปบอกคนที่เรารักนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่น้องญาตินะคนที่เรารู้จักทุกคนเลยก็ว่าได้นะคะเรารักใครเราเอาไปส่งต่อไปแบ่งปันบริษัทก็จะจ่ายค่าแนะนำนะเป็นแผนกลับคืนมาให้เรานะคะซึ่งรายได้ตรงนี้นะคะมีมากถึง8ช่องทางนะคะหรือมากกว่านั้นด้วยนะคะถ้าเราศึกษาดีๆเนี่ยรายได้เยอะมากๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นธุรกิจแพลตฟอร์มยุคใหม่ เป็นธุรกิจที่สามารถทำออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ได้ด้วยนะคะสร้าง Affiliate ได้ด้วยนะคะสร้างรายได้จากแพลตฟอร์มจากแอปพลิเคชันของเรานะคะซึ่งสามารถทำออนไลน์ได้เลยนะคะที่นี่นะคะเปิดกว้างมากๆเลยสามารถขยายไปทั่วโลกได้และก็ขยายไปแล้วนะคะ4ประเทศแล้วนะคะและตอนนี้นะที่เราก็เติบโตมากๆเลยค่ะที่รักทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะใครที่ได้มารู้จักคอมมอนคุณคือคนที่โชคดีมากแต่จะโชคดีกว่านั้นนะคะคุณศึกษาให้รู้ลึกรู้จริงเข้าใจคุณจะมีรายได้กลับมาทุกวันเหมือนแป้งค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะที่รักทุกคน ถ้าสนใจนะคะ ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย